Plus ทุกความสนุก Plus ทุกบันดาลใจ Plus ทุกความเล่นใหญ่ Plus ความสุขได้ทุกวัน คอนเทนต์พันธุ์แท้ ดู Fourtytv คอนเทนต์พันธุ์แท้ ต้อง Fourtytv คอนเทนต์พันธุ์แท้ ดู Fourtytv
ปีนี้นะครับผม Fourtytv ของเรามาในคอนเซปต์ของคอนเทนต์พันธุ์แท้ plus นะครับผมที่เราจะเสิร์ฟคอนเทนต์มากยิ่งขึ้นรูปแบบใหม่ยิ่งขึ้นนะครับ มีความสดใหม่ มีอรรถรสถึงรสถึงชาติมากยิ่งขึ้นครับ เราถึงเรียกว่าคอนเทนต์พันธุ์แท้ plus นะครับผมนี่ plus อย่างนี้เลยนะครับผมเราจัดเต็มครับกับ สาม วัน จันทร์อังคารพุธสองทุ่มนะครับผมทางช่อง Fourtytv นะครับผมช่องทางหลักของเราเลยนะครับผม Twitch YouTube แล้วก็ Zoom นะครับผมเริ่มต้นครับกับวันจันทร์ก่อนเลยครับผมกับ J พัทอัปเดตครับผมยังคงอยู่ไม่ไปไหนนะครับ นี่คือรายการที่ดีที่สุดของเรานะครับผม ต่อจากนั้นนะครับผมเราจะมีรายการคนอะไรมีไข่ใบเดียวนะครับผมคนนั้นแพ้ แต่รอบนี้ครับผมเราไม่ได้มาในคอนเซปต์ของคนอะไรมีไข่ใบเดียวแบบปกติแล้วนี่คือคนอะไรมีไข่ใบเดียวทัวร์นาเมนต์ไข่แตกนะครับผมกับการแข่งขันครับผมเล่นคนอะไรมีไข่ใบเดียวนะครับเพื่อชิงสิทธิ์ในการที่จะทำลายไข่ไก่ของตัวเองครับผมให้เหลือแค่สองใบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับผมถ้าสามารถทำได้แล้วก็รับไปเลยนะครับผมไข่ไก่สดๆนะครับหนึ่งแผงพร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งล้าน G plus นะครับนอกจากนี้ครับรายการนี้จบไปปุ๊บเราจะใช้เวลาสี่เดือนด้วยกันเนาะและเราจะไปต่อกันครับผมกับ Possibility Game สอง กลับมากันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับเกมโชว์ทายตัวเลขนะครับผมที่ต้องวิเคราะห์ตัดช้อยไปเรื่อยๆนะครับผมเดาตัวเลขกันไปพร้อมกับคำใบ้สารพัดรูปแบบนะครับผมที่จะช่วยให้คุณนั้นสามารถตอบได้นะครับผมบอกเลยว่าห้าเลเวลในซีซั่นใหม่นี้นะครับผมจะทำให้คุณได้เงินรางวัลมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับผมและก็โปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งหลังจาก Possibility จบไปนะครับเรามากับโปรเจกต์ที่ชื่อว่าน้ำเต็มแก้วเกมเติมน้ำตามจิตวิทยานะครับผมลองดูว่าน่าจะเป็นแบบไหนคอนเทนต์อาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้นะต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าครึ่งปีหลังเราเจอกับโปรเจกต์น้ำเต็มแก้วอย่างแน่นอนครับทั้งนี้ครับสล็อตพิเศษตรงนี้ครับผมช่วงเวลาตรงนี้ครับผมเรามากับสล็อตใหม่ที่ชื่อว่า Only Fun Monday
อีชื่อมันคุ้นๆว่ะ เอ๊ะมันเหมือนอะไรนะ ไอชื่อวงดนตรีก็ใช่ เอ๊ะ หรือจะเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ ลองลองทำดูดิ
Only Fun Monday
วันอังคารในเดือนมกราคมเราก็ได้มีรายการพิเศษไปแล้วนะครับ กับเลือกตั้ง หกเก้า พลิกประเทศ พลิกอนาคต กับการอัปเดตเรื่องราวของพรรคการเมืองต่างๆ และการเลือกตั้งในรอบสัปดาห์ครับ โดยเราจะเจอกันตลอดเดือนมกราคมนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเข้าสู่ความสนุกแบบเต็มรูปแบบ อ่า เริ่มต้นกันในเดือนกุมภาพันธ์ครับ สัปดาห์ที่หนึ่งและสามนะครับ จะเป็นการกลับมาอีกครั้งของ The U-Turn Project ซีซั่นสาม ที่จะนำ หก รายการที่เคยโด่งดังใน Forty เอ็ม แซด ซี กลับมาเล่นอีกครั้งครับ เพื่อให้คุณ คุณนี่แหละครับ เลือกเพียงหนึ่งรายการเท่านั้นที่จะให้กลับมาเต็มซีซั่น แปด ตอน ส่วนสัปดาห์ที่สองครับ คุณจะได้พบกับรายการใหม่ของทางตองห้า เป็นเกมโชว์ที่จะวัดการฟังและเสียงเท่านั้นกับเสียงชนเสียง ซึ่งเดี๋ยวทางตองห้านะครับ จะเป็นคนอธิบายว่ารายการแบบนี้เป็นอย่างไร ส่วนสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนะครับ จะเป็นเทกระดานครับ รายการบอร์ดเกมของเรานี่เอง เป็นรายการที่จะพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับบอร์ดเกมนะครับ กับ สาม จี เอ็ม ของเรานะครับ บอกได้เลยว่าในปีนี้นั้นได้สนุกสนานกว่าเดิมแน่นอนนะครับ มีทั้งการออกนอกสถานที่ และทุกเทปหลังจากนี้ ไม่ใช่ทุกเทปสิ ทุก อี พี ต่อจากนี้เป็นรายการสดครับ ทุกคนจะได้ร่วมมีปฏิสัมพันธ์นะครับ แล้วก็มีการคอมเมนต์ มีการแชทนะครับ คุยกันสดๆได้เลยนะครับ เรื่องราวบอร์ดเกมต่างๆบนโลกใบนี้คุยกันได้อย่างเต็มที่ เพราะเป็นรายการสดแล้วนะครับ กับสาม จี เอ็ม ของเรา
และแน่นอนครับทุกวันพุธนะครับผมเรายังคงมีคอนเทนต์แบบจัดเต็มอยู่เช่นเคยนะครับผมเริ่มต้นกันก่อนเลยครับกับพุธสัปดาห์แรกครับที่เรายังมีบิดแล้วรวยซวยแล้วโดนเอารูทนะครับผมยังคงมาให้ทุกคนได้เล่นเกมกันอย่างสนุกสนานแน่นอนจนถึงเดือนเมษายนเลยนะครับผมและหลังจากนั้นครับในเดือนพฤษภาคมเราเตรียมพร้อมสำหรับคอนเทนต์วันใหม่ๆสำหรับในวันพุธครับมีกันทั้งหมด ห้า สัปดาห์เลยทุกสัปดาห์จะมีคอนเทนต์เต็มไปหมดเลยนะครับผมเริ่มต้นครับกับสัปดาห์แรกกันก่อนเลยนะครับผมคนใดพูดไปเลยซีซั่นสองนะครับผมนี่คือเกมโชว์ครับที่จะชวนทุกคนมันพูดไปเรื่อยๆพูดมันทุกอย่างพูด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 ไปนะครับผมเพื่อให้พิสูจน์ว่าคุณเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยสัปดาห์สองและสัปดาห์สี่ครับผมเกมโชว์รูปแบบใหม่ไม่สิเรียลิตี้ต่างหากนะครับผมของที่เราจะนำมาทำนะครับเป็น fan-made ครับที่หยิบยกรายการเกมโชว์ดังที่ต้องใช้การตัดสินใจและความกดดันอันสูงสุดอย่าง Deal or No Deal เอามาทำกันนะครับผมกับเวอร์ชัน fan-made ของ Deal or No Deal Island นะครับผมที่มาในนามที่มีชื่อว่า Deal or No Deal Reality ในส่วนนี้นะครับผมให้ไปติดตามรายละเอียดที่ เอส จี เอ็น Entertainment ได้เลยนะครับผม และแน่นอนครับผม สัปดาห์ที่ สาม ครับผมเรายังมีคอนเทนต์สนุกๆ รอคุณอยู่นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่านี่คือการกลับมาอีกครั้ง ตามคำเรียกร้องนะครับผมหลังจากที่ได้รับกระแสอย่างดีมากนะครับผมในงาน Thailand Game Show Marathon ครั้งที่ สอง นะครับผมกับรายการนี้ครับ เพิ่มเศษเพิ่มส่วน รอชมกันได้เลยตลอดทั้งซีซั่นนี้นะครับ สัปดาห์ที่ห้าของทุกเดือนครับ กับรายการที่รอได้ทุกสรรพสิ่งสัพพลีสัพพลีลีหลีลีลีสัพพลีหวนหวน อะไรของมันวะ รายการที่รอได้ทุกสรรพสิ่งครับสัพพลีหวนในวงการบันเทิงไทยครับ เพราะนี่คือระยำไทม์โชว์
และทุกคอนเทนต์ของเราก็พร้อมที่จะ plus ทุกความสนุก plus ทุกสไตล์ และ plus ทุกความบันเทิงไว้ที่นี่ Fourtytv คอนเทนต์พันธุ์แท้
Plus
plus